การศึกษานะครับให้กับเด็กกำพร้าในพื้นที่ของจังหวัดระนองนะครับโดยอาจารย์สุรเชษฐ์ประสงค์ผลประธานมูลนิธิมุสลิมเพื่อสันติสาขาระนองนะครับตอนนี้ท่านอยู่ในสายแล้วนะครับ ครับสลามอะลัยกุมครับ
สลามครับผม
ครับอาจารย์สุรเชษฐ์ประสงค์ผลนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับให้เกียรติในรายการข่าวเที่ยงของ White Channel นะครับ
ครับผมครับ
ครับอาจารย์ครับงานวันนี้บรรยากาศเป็นไงบ้างครับเริ่มต้นงานช่วงเช้าที่ผ่านมาครับ
ครับขอบคุณเช่นกันครับ ครับก็อัลฮัมดุลิลละห์ครับผมครับวันนี้นะครับการจัดงานครั้งนี้ของเราจัดขึ้นที่ห้องประชุมอบจจังหวัดระนองนะครับก็ผู้ร่วมงานนั้นก็มากันก็ถือว่าเต็มห้องนะครับผมครับแล้วก็ได้รับเกียรติจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับท่านรองนายกอบจก็มาเปิดงานนะครับตอนนี้งานของพวกเรานะครับก็อัลฮัมดุลิลละห์ว่ามีการเติบโตนะครับให้สังคมได้มีผู้หลักผู้ใหญ่นั้นมา
ครับ ครับ
ได้เห็นนะครับได้เห็นแล้วก็มีการสนับสนุนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้วในส่วนของ
ครับ
หน่วยงานทหารนะครับกองกำลังรักษา หน่วยงานความมั่นคงนะครับผมครับของจังหวัดระนองครับก็ได้มาเข้ามาช่วยเหลือนะครับมีการมอบทุนแล้วก็จะมีการส่งเสริมอาชีพครับผมครับซึ่งตอนนี้งานช่วยเหลือเด็กกำพร้าของจังหวัดระนองนั้นไม่ได้ดูแลเฉพาะเด็กกำพร้าแล้วนะครับก็จะขยายงานไปส่วนของคนพิการแล้วก็เด็กยากจนผู้สูงอายุนะครับตอนนี้ก็มียอดนะครับยอดทั้งหมดสองร้อยยี่สิบสี่เอ่อหนึ่งร้อยยี่สิบสี่คนครับที่จะรับทุนทุนละห้าร้อยบาทในวันนี้ครับผม
ครับ ครับ ครับแล้วก็ทางด้านของผู้ปกครองและเด็กๆมีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
ครับก็จากการสอบถามพูดคุยนะครับผมครับแล้วก็สังเกตจากการมาร่วมงานครับจะเห็นว่าการมาร่วมงานทุกครั้งเนี่ยนะครับทุกพื้นที่สิบเอ็ดเขตสิบเอ็ดหมู่บ้านนะครับ
ครับ
จะมาครบตลอดนะครับไม่มีรายชื่อตกหล่นไม่มีการ
อืม
คือพูดได้ว่าคือท่านนัดนัดเมื่อไหร่ก็คือมาเมื่อนั้นผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้คงไม่ใช่เป็นเป้าหมายมาเพื่อรับเงินครับเพราะว่า
ครับ
เราจะมีการบรรยายนะครับให้ความรู้ให้กำลังใจผมคิดว่าสิ่งที่เป็นแรงจูงใจที่ทำให้พวกเรายังเดินหน้าอยู่ทุกวันนี้ได้ก็คือการให้กำลังใจซึ่งกันและกัน
ครับ
ครับผมครับ
หน่วยงานราชการภายในจังหวัดระนองเนี่ยเห็นการทำงานของมูลนิธิแบบนี้แล้วเนี่ยเขามีความคิดเห็นอย่างไรบ้างครับ
ขออภัยครับผมไม่ค่อยได้ยินครับ
ครับหน่วยงานราชการในจังหวัดระนองนะครับเห็นการทำงานของมูลนิธิมุสลิมเพื่อสันติในการช่วยเหลือเด็กกำพร้าแบบนี้นะครับแล้วก็หน่วยงานราชการมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างครับ
ครับผมครับคือตอนนี้ครับความเติบโตของของงานครับที่เราทำอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอนะครับจนได้รับความไว้วางใจตอนนี้ที่เห็นชัดเจนก็อย่างที่แจ้งนะครับก็คือว่าเรื่องของหน่วยงานทหารหน่วยงานความมั่นคงครับผมครับ ได้ไว้วางไว้วางใจนะครับมูลนิธิมุสลิมสันตินะครับสร้างโครงการขึ้นมานะครับหนึ่งโครงการก็คือโครงการปศุสัตว์ส่งเสริมอาชีพครอบครัวเด็กกำพร้าที่ยากจนนะครับซึ่งเราได้มีการประชุมกันไปแล้วหนึ่งรอบแล้วก็กำลังจะมีการหาแนวทางนะครับซึ่งปศุสัตว์ที่จะนำมาเข้ามาส่งเสริมอาชีพนั้นก็คงจะเป็นเรื่องของไก่นะครับการเลี้ยงไก่หรือไม่ก็เลี้ยงแพะนะครับตอนนี้ก็มีการพูดคุยนะครับแล้วก็ในส่วนของจังหวัดครับผมครับจังหวัดก็ได้
ครับ
ได้มีการ เห็นนะครับเห็นงานที่ทำแล้วก็คงจะมีการต่อยอดกันต่อไปในโอกาสต่อไปครับผม
ครับคือตอนนี้ทางมูลนิธิเนี่ยมอบเงินให้กับเด็กกำพร้าในจำนวนเดือนละห้าร้อยบาทถูกไหมฮะ
ครับครับผมครับต่อคนครับ
ครับแต่ว่า ต่อคนนะฮะแต่ในอนาคตเนี่ยถ้าได้ร่วมมือกับหน่วยงานราชการด้วยเนี่ยจะมีการ เสริมอาชีพให้ตรงนี้นะฮะ
คร
นะครับ
ผมคิดว่าสองประเด็นครับก็คือว่าในเรื่องของการมอบทุนห้าร้อยบาทครับก็คงจะยังคงตัวเลขเหล่านี้ไว้เพื่อที่จะขยายขยายฐานครับเพราะตอนนี้ยังมีเด็กกำพร้าที่ยังไม่ได้รับทุนอยู่อีกเยอะครับแต่เรายังไม่สามารถที่จะมอบทุนเหล่านั้นได้เนื่องจากว่างบประมาณต่อเดือนของเรานั้นมีจำกัดแล้วก็การทำงานของเรายังจะพยายามรักษาความต่อเนื่องไว้
ครับ อืม ครับ ครับ
นะครับแต่ถ้าหากว่าเป็นไปได้ว่าถ้าหากว่าเรามีทุนมากกว่านี้เราจะขยายฐานเพราะยังมีเด็กที่ตกหล่นจากรายชื่ออยู่นะครับซึ่งล่าสุดเมื่อสักครู่นี้ครับก็มีมาแจ้งครับจากจากเกาะครับ
ครับ
พื้นที่บ้านเกาะเราครับลูกห้าคนบ้านพังครับเพราะช่วงนี้ฝนตกครับแล้วก็มีมีลมพัดแรงครับก็มาขอความช่วยเหลือเรื่องเร่งด่วนครับตรงนี้ครับเคสแบบนี้ครับที่เราอยากจะได้นำเงินงบประมาณนะไปช่วยเหลือนะครับเร่งด่วนส่วนอีกด้านหนึ่งที่เราจะต้องทำก็คือเรื่องของการช่วยเหลือนะครับที่เป็นความ
อืม
ต่อเนื่องถาวรสักนิดหนึ่งคือเรื่องของอาชีพครับแล้วเราจะไม่ไม่อยากให้แม่นะครับซึ่งตอนนี้ครอบครัวเขาเนี่ยกำพร้าพ่อไปแล้วแล้วก็ไม่อยากให้เขาเนี่ยลูกเนี่ยกำพร้าแม่ต่อโดยการที่แม่เนี่ยต้องไปทำงานต่างถิ่นอยากให้เขาทำงานที่บ้านได้ดูแลเพราะตอนนี้แม่ก็คือต้องทำงานทั้งเป็นทั้งพ่อด้วยแล้วก็ทั้งแม่ด้วยนะครับ
ครับ อืม ครับ
ดูแลทั้งสองอย่างก็เลยอยากจะให้เขานั้นได้ทำงานที่บ้านครับผม
ครับ มีการวางแผนระยะยาวไหมครับ ว่าจะช่วยเหลือยังไงให้มีอาชีพด้วยสามารถพึ่งพาตนเองได้มีแผนระยะยาวไหมฮะ
ครับสำหรับมูลนิธิมุสลิมสันติสาขาระนองนะครับเป้าหมายหลักที่เราจะพยายามช่วยเหลือน้องๆเด็กกำพร้าเนี่ยก็คือเรื่องของการศึกษานะครับเรามีโครงการระยะยาวนะครับซึ่งตอนนี้เราพยายามหาช่องทางอยู่ก็คือการสร้างโรงเรียนนะครับสร้างโรงเรียนในระบบที่จะดูแลเขานะครับไม่ว่าจะเป็นนอกระบบหรือหรือในระบบก็ตามแต่เป้าหมายคือต้องจบที่โรงเรียนนะเพราะเรามีความเชื่อว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เราปฏิรูปเรื่องการศึกษาให้กับน้องๆเหล่านี้ได้นะครับเขาจะต่อยอดได้นะครับต่อยอดได้หลายอย่างตรงนี้ก็เลยเป็นโครงการในอนาคตเป็นโครงการระยะยาวครับเรากำลังพยายามไปให้ถึงจุดนั้นอยู่ครับก็ดูอาครับผมครับ
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ แนวทางการหาทุนทรัพย์เพิ่มเติมเพื่อที่จะมาช่วยเหลือเนี่ยมีแนวทางยังไงบ้างครับ
ครับตอนนี้นะครับก็อันทำไปแล้วนะครับซึ่งจริงๆแล้วเรื่องของการหาเงินนั้นถ้าพูดกันโดยตรงก็คือโดยส่วนตัวและกรรมการมมสระนองไม่มีความถนัดครับแต่ว่าด้วยกับตัวงานนะครับที่สังคมได้เห็นนะครับก็เลยทำให้หลายๆคนนะครับได้เข้ามานะครับเข้ามาบริจาคคนละเล็กคนละน้อยคนละร้อยสองร้อยห้าร้อยพันหนึ่งเดี๋ยวนี้ก็เริ่มมีหลักหมื่นนะครับคือคือถึงแม้ว่าตัวเลขของเขาของตัวงานเนี่ยนะครับอาจจะดูแล้วมอบมอบทุนหนึ่งร้อยยี่สิบสี่คนก็เดือนเดือนหนึ่งก็หกเจ็ดหมื่นนะครับ
ครับ ครับ ครับ
มันดูเหมือนเยอะแต่ว่าถ้าจัดต่อเนื่องจริงๆครับมันไม่พอครับผมครับยังคงต้องสร้างพยายามสร้างเครือข่ายนะครับแล้วก็หาแหล่งเงินทุนเพราะฉะนั้นถ้าหากว่ามีพี่น้องท่านใดที่รับฟังรายการอยู่ในขณะนี้นะครับหากว่าเห็นว่างานตรงนี้นะครับสามารถตอบโจทย์ให้กับสังคมได้นะครับเรายังคงเปิดรับการช่วยเหลือนะครับให้กับน้องๆอยู่นะครับผม
อืม ครับ ในที่อาจารย์ทำอยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นงานช่วยเหลือเด็กกำพร้าเนี่ยนะครับ แล้วก็การขยายงานต่อไป เช่นคนต่างศาสนิกไม่ว่าจะเป็นพุทธคริสต์อิสลามเนี่ยที่จะมาช่วยเหลือกันตรงนี้เนี่ยอาจารย์เห็นว่าอย่างไงบ้างครับ
ใช่ครับอัลฮัมดุลิลละห์ครับผมครับหลังจากที่เราได้พยายาม
ครับ
ให้สังคมได้เห็นถึงปัญหาของเด็กกำพร้าที่เราต้องดูแลคนยากจนด้วยนะครับ แล้วก็คนพิการด้วยครับ
ครับ
ทำให้สังคมทุกวันนี้ไม่ไม่ใช่แต่เพียงมุสลิมอย่างเดียวที่ไว้วางใจเราครับ คนต่างศาสนาครับก็นำเงินนะครับมาสนับสนุนบางบางท่านก็
อืม
ห้าพัน บาทบ้างบางท่านก็สามพัน
ครับ
บาทบ้าง ตอนนี้เรามีเงินเกือบเกือบหลักหมื่นแล้วที่ที่มาจากคนต่างศาสนาครับ ที่เราเก็บเงินส่วนนี้ไว้นะครับ แล้วก็ดูแลนะครับเด็กกำพร้าที่ไม่ใช่มุสลิมก็เริ่มเข้ามารับทุนแล้วครับเป็นเดือนที่สองแล้วครับ
ครับอ๋อ
ซึ่งในอนาคตนะครับ เราก็เริ่มจาก ขยายฐานนะครับ ให้ให้น้องๆที่ไม่ใช่เป็นมุสลิมเนี่ยก็สามารถมาร่วมในกิจกรรมเราได้ครับผมครับ ก็ตอนนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีครับผม
ครับอยากให้อาจารย์กล่าวถึงเด็กนักเรียนที่อาจารย์สอนในโรงเรียนนะครับที่เป็นคนต่างศาสนิกเนี่ยที่มาช่วยเหลืองานเด็กกำพร้าตรงนี้เนี่ยเขามีความเอ่อเห็นเห็นตรงนี้เห็นงานของเราแล้วเนี่ยเขาอยากจะช่วยเหลือยังไงบ้างครับ
ครับในส่วนของนักเรียนที่ที่มาช่วยงานในโรงเรียนผมใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ครับผมครับ ซึ่งตัวนี้ครับผมคิดว่ามันเป็นระบบการศึกษาที่ผมวางไว้ให้กับพวกเขาครับ ซึ่งเด็กนักเรียนที่มาเรียนกับผมนั้น ซึ่งต่อไปวันข้างหน้าเขาก็ต้องรับราชการอาชีพทหารตำรวจครับต้องต้องเป็นผู้นำผมอยากให้
ครับ อืม
น้องๆเหล่านี้นะครับ ได้ได้มีมุมหนึ่งของการเสียสละนะได้รู้จักการเสียสละการเข้าใจวิถีชีวิตของชาวบ้านนะครับผมว่าอาชีพทหารตำรวจครับมันเป็นอาชีพที่ต้องเริ่มต้นจากความเสียสละก่อนเลยครับ ซึ่งอยากให้เขาเนี่ยได้ได้ทำจริงนะครับ ก็เลยเขาก็เลยมีความรู้สึกว่าเขาอยากจะสัมผัสในมุมมองที่เขาอาจจะเป็นมุมมืดของเขาอะครับ ที่เขาไม่เคยเห็นว่า
อืม
เด็กกำพร้าที่ดูแลจริงๆ ดูแลยังไง ดูแลโดยที่การผมแทบพูดได้ว่าวันนี้เราไม่สร้างภาพ
ครับ
นะครับ เพราะมันไม่มีอะไรให้ภาพอะไรให้สร้างนะแต่เราเราเรามาทำงานเด็กๆเหล่านี้นะครับเขาเห็นแล้วเขาประทับใจผู้ปกครองก็เกิดความไว้วางใจให้เด็กๆเหล่านี้มาช่วยงานพวกเราครับ
ครับพอเด็กๆเหล่านี้เนี่ยเติบโตขึ้นไปอย่างที่อาจารย์ได้บอกว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในสังคมรับราชการทหารตำรวจเนี่ยนะครับคิดว่าพอเขาถึงจุดๆนั้นแล้วเนี่ย เขาจะหันกลับมาช่วยเหลือสังคมตรงนี้เนี่ยอาจารย์วางแผนว่าจะขยายงานตรงนี้ให้มากขึ้นกว่านี้อีกไหมฮะ
คือสิ่งสิ่งที่เราได้ทำครับ ตอนนี้เริ่มเริ่มออกดอกออกผลแล้วครับ ก็คือผมคิดว่ามันเป็นกระบวนการของของสิ่งที่เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติหลังจากที่เขาได้เห็นถึงปัญหาต่างๆแล้วนะครับ
ครับ
ก็เกิด การเรียนรู้แล้วก็สามารถที่จะทำให้ตัวเองนั้นไปสู่ความสำเร็จ และตอนนี้ครับเด็กลูกศิษย์นะครับที่
อืม
จบจากสถาบันของโรงเรียนผมไปแล้วครับ
ครับ
ก็ได้เป็นทหารอยู่ในพื้นที่ภาคใต้แล้ว แล้วก็ได้ช่วยเหลือ น้องๆนะครับในพื้นที่กับชาววงชาวบ้านนะครับ ที่เป็นมุสลิมครับเขามีความเข้าใจนะครับ เพราะว่าเขาได้อยู่คลุกคลีกับกับครอบครัวมุสลิมครูที่เป็นมุสลิมโรงเรียนที่เป็นมุสลิมครับ ก็เกิดความเข้าใจ แล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังประสานงานกลับมานะครับ
ครับ
บอกว่ามีการสอบถามว่าอย่างนี้เป็นยังไงถ้าอย่างนั้นต้องทำยังไง แล้วก็บางคนนั้นก็อย่างเช่นนักเรียนแพทย์นะครับ ก็ได้รวบรวมเงินของเพื่อนๆครับ ก็มาช่วยกันระดมทุนตรงนี้ด้วยเหมือนกันครับผมก็เริ่มเริ่มเริ่มเข้ามานะครับกลับกลับมาเห็นหลายๆอย่างอย่างชัดเจนครับผม
ครับ ครับ ในมุมของระบบอิสลามนะครับที่มีเงินซะกาตให้กับคนยากคนจน ตรงนี้เนี่ยในส่วนของจังหวัดระนองเองมีการบริหารจัดการยังไงให้ทั่วถึงกับเด็กกำพร้าเหล่านี้บ้างไหมครับ
ครับผมครับคือสิ่งที่เราได้เห็นในอดีตครับก็คือว่าหลังจากที่เราไม่ไม่ค่อยเห็นหน่วยงานหรือองค์กรใดที่จะมาดูแลเด็กกำพร้าอย่างจริงจังในจังหวัดระนองนะครับ
ครับ ครับ
แต่เราได้เห็นบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นก็คือมีการช่วยเหลือเด็กกำพร้าเหมือนกันแต่ว่ากระจัดกระจายกันต่างคนต่างทำต่างทำงานนะครับสิ่งที่เราได้เห็นก็คือว่ากลุ่มไหนที่มีความเข้มแข็งก็จะหางบประมาณมาได้เยอะ
อืม ครับ
และสามารถทำให้กลุ่มของสมาชิกของกลุ่มนั้นได้รับเงินอย่างต่อเนื่องแต่บางกลุ่มนะครับก็คือ ไม่ได้รับงบงบประมาณนะครับอย่างไม่เท่าเทียมบางทีก็ไม่ได้รับเลยบางทีก็ได้รับน้อยนะครับหรือบางคนเนี่ยก็จะเกิดพื้นที่แบบว่าเข้าได้ทั้งสองกลุ่มกลุ่มไหนจ่ายเงินก็คือฉันเข้าถึงทำให้เราเนี่ยได้เห็นว่านี่คือนี่คือสิ่งที่
ครับ อืม
น่าจะต้องมีการปรับแก้เราก็เลยพูดคุยกับทีมงานที่ทำงานเด็กกำพร้าอยู่แล้วครับบอกว่าเรามาทำแบบนี้กันไหมก็คือรวมกันเป็นหน่วยเดียวกันทั้งหมดแล้วก็เมื่อใครได้รับเงินมาปุ๊บเนี่ยเอาเงินเข้ากองกลางและเราก็บริหารจัดการโดยให้เงินเนี่ยนะครับกระจายไปอย่างทั่วถึงไม่ให้กระจุกไปที่พื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งนะครับทำอย่างเท่าเทียมกันเข้าระบบมีการลงทะเบียนให้เรียบร้อยแล้วก็
อืม ครับ อืม ครับ
แจกจ่ายกันนะครับ อย่างเท่าเทียมแล้วก็ถามว่าที่ใดพื้นที่ใดมีปัญหาเราค่อย ช่วยเหลือนะครับ
ครับ
เร่งด่วนหน้างานอีกทีครับซึ่งซึ่งตรงนี้ก็ได้รับการตอบรับมาหลายๆกลุ่มก็คือชื่นชมแล้วก็เข้ามา
ครับ
ร่วมงานกันเพิ่มมากขึ้นครับ
ครับ อาจารย์เข้ามารับหน้าที่ตรงนี้เนี่ยรู้สึกหนักใจไหมฮะ
ผมถามว่าเรื่องของการหนักใจครับก็คือมันก็เป็นธรรมดาของคนทำงานครับแต่ว่าในในเบื้องหลังของการหนักใจนะมันเป็นความสุขใจครับ
ครับ อืม
มันเป็นมันเป็นความดีใจครับที่ได้เห็นงานของน้องๆเนี่ยโตโตขึ้นเรื่อยๆนะครับมีคนเข้ามาช่วยเหลือน้องๆมากขึ้นเรื่อยๆครับผมคิดว่าผมว่าคิดผมจะพูดเสมอนะครับว่า วันนี้เราอาจจะดูเหมือนว่าเราดูแลเด็กกำพร้าแต่ผมบอกตรงๆเลยว่างานเด็กกำพร้าต่างหากที่เป็นคนดูแลสังคมของเราครับ
ครับ อืม
ทำให้เราได้เรียนรู้ได้เห็นได้เข้าใจชีวิตหลายๆอย่างมากขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงบ่ายของการมอบทุนนะครับจะมีการเชิญวิทยากรนะครับ
ครับ
เราเองคนทำงานเองต่างหากนะครับที่ได้เรียนรู้ไปด้วยนะครับทำให้สังคมได้เห็นหลายๆอย่างนะครับกลับกลายเป็นว่าตอนนี้ผมเชื่อมั่นนะครับและกล้าพูดได้เลยว่าวันนี้จังหวัดระนองเรา งานเด็กกำพร้ากลับกลายเป็นงานที่ดูแลสังคมต่างหากครับผมครับ
ครับ สุดท้ายนี้อยากให้อาจารย์เชิญชวนคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ช่วยเหลือเด็กกำพร้าที่จังหวัดระนองหน่อยครับ
ครับผมคิดว่าทำดุลละครับผมครับผมคิดว่าในส่วนของงานเด็กกำพร้าจังหวัดระนองครับตอนนี้ก็ต่อเนื่องนะครับต่อเนื่องมาเป็นประจำทุกเดือนนะครับผมอยากให้งานแบบนี้นะครับได้เกิดขึ้นกับจังหวัดอื่นนะครับจังหวัดอื่นที่ยังไม่มีการดูแลเด็กกำพร้าอย่างเป็นรูปธรรมครับอยากให้ท่านนั้นได้ ได้ได้เริ่มต้นนะครับจุดเริ่มต้นเล็กๆของจุดของจังหวัดระนองนะครับเราเราไม่มีอะไรเลยนะครับต้องต้องพูดไปก่อนเลยว่าไม่มีอะไรเลยนะครับแต่เรามีความเชื่อมั่นนะครับในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับซึ่งพระองค์นั้นจะช่วยเหลือเราอย่างแน่นอนครับผมอยากให้ผู้ที่รับชมรายการ
ครับ
WhiteChannel อยู่ในขณะนี้ถ้าหากว่าในชุมชนของท่านนั้นยังไม่มีใครดูแลเด็กกำพร้านะครับไม่ต้องหันซ้ายหันขวานะครับท่านนั่นแหละครับ นะครับ มองที่ตัวท่านเลยนะครับนับหนึ่งที่ตัวท่านเลยนะครับ
ครับ
ท่านลองดูว่าท่านทำอะไรได้บ้างนะท่านทำ
อืม
อะไรก็ได้นะครับ ขอแค่แม้จะเป็นเล็กน้อยก็ตาม ท่านนับหนึ่งที่ท่าน แล้วท่านลองหาคนที่สองคนที่สามคนที่สี่รวมตัวกันไปเรื่อยๆครับอินชาอัลลอฮ์ครับผมครับผมคิดว่าทุกจังหวัดก็จะทำแบบนี้ได้ด้วยเช่นกันครับผมครับ
ครับวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์สุรเชษฐ์ประสงค์ผลมากนะครับที่ให้เกียรติในรายการข่าวเที่ยงครับขอบคุณมากครับสลามอะลัยกุมครับ
ครับ วะอะลัยกุมุสสลามครับ
ครับ